สวัสดีครับ คนที่เล่นเทควันโดทุกคนนะครับ ถ้ามีใครพูดถึงคำว่า Dojang นะครับ เรารู้ไหมมันแปลว่าอะไรนะครับ ผมจะบอกว่าใครที่เรียนแล้วไม่รู้คำศัพท์คำนี้เนี่ยถือว่าเชยมากๆนะครับ ตกยุคมากๆนะครับ เราไปดูกันครับว่า Dojang คืออะไร มันแตกต่างจากยิมหรือโรงเรียนยังไง เชิญในคลิปเลยครับ หลายคนนะครับที่เรียนเทควันโดเนี่ยนะครับบอกว่าเดี๋ยวเราเจอกันที่ยิมตอนเย็นนะครับเราไปซ้อมกันที่ยิมนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมจะบอกว่าจริงๆแล้วคำว่ายิมเนี่ยมันแตกต่างนะครับยิมนี่หมายถึงอะไรนะครับหมายถึงสถานที่ใช่นะครับหมายถึงสิ่งที่มีอุปกรณ์เครื่องเล่นใช่นะครับแต่มันก็แค่นั้นใช่ไหมครับอย่างเราไปออกกำลังกายไปฟิตเนสไปยกน้ำหนักอย่างเงี้ยเราไปฝึกที่ยิมใช่นะครับเป็นอาคารแล้วก็มีเครื่องเล่นอยู่ข้างในนะครับเข้าไปไม่ต้องสวัสดีใครไม่ต้องไหว้ใครไม่ต้องมีใครมาสอนก็ได้นะครับเราสามารถที่จะเล่นอุปกรณ์นะครับออกกำลังกายของเราเองเวลาไหนก็ได้นะครับอันนั้นคือคำจำกัดความของคำว่ายิมนะครับแต่สำหรับ Dojang เนี่ยนะครับ Dojang หมายถึงสถานที่ที่สอนเทควันโดนะครับคำนี้เป็นเอกลักษณ์นะครับใช้กับสถานที่ที่สอนพวก martial arts ทั้งหลายนะครับฮับคิโดเทควันโดอย่างเงี้ยเราเรียกว่า Dojang นะครับ Dojang เนี่ยจะใช้แพร่หลายในประเทศไทยนะครับคำนี้ก็เป็นที่เริ่มที่จะรู้จักกันละนะครับเพราะว่าทางสมาคมกีฬาเทควันโดแห่งประเทศไทยเนี่ยก็ได้จัดลงทะเบียนนะครับ Dojang นะครับเพื่อที่จะใช้นะครับในการที่เป็นจุด contact point นะครับเวลามีอบรมมีสัมมนาอย่างเงี้ยนะครับเราก็ต้องขึ้นทะเบียน Dojang กับทางสมาคมนะครับเพื่อที่จะส่งคนไปฝึกอบรมได้นะครับตอนนี้เนี่ยทราบกันแล้วใช่ไหมครับว่า Dojang คืออะไรนะครับถ้าใครยังไม่ได้สมัครนะครับก็ถือโอกาสนี้สมัครเลยนะครับเพราะเรารู้แล้วนี่นะครับมันสะดวกมากๆนะครับทุกอย่างนะครับง่ายแค่ปลายนิ้วคลิกนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ